ตกลงไปไม่ไปครับ
ไป แต่ขอต่อรองค่าโดยสาร ผมขอจ่ายแค่เพียง2 คนได้ไหมครับเพราะเราไปผู้โดยสาร2 คน
ได้ครับแต่ว่าคนละ150
ก็300อีก
มันก็ใช่
ก็ไป300ก็ได้
ได้ครับได้ครับ ก็300นะค่ารถนะ
ไปเลย
เดี๋ยวครับเดี๋ยวคุยกันให้จบครับคุยกันให้ละเอียด คุยตกลงกันให้เรียบร้อยเดี๋ยวไปตกลงกันไม่ได้ทีหลังลำบาก ค่ารถนี่คุณจ่ายนะ300แล้วค่าน้ำมันนี่อยู่ที่ใครครับ
คนขับเหี้ยอะไรวะ มาเก็บค่าน้ำมันที่ผู้โดยสาร คุณเป็นเจ้าของรถคุณต้องใส่น้ำมันเองดิมันเกี่ยวแล้วผมอ่ะ
อ้าวตายผมตาย รถก็ซื้อเองทีนี้ผ่อนก็ผ่อนเองดาวก็ดาวเองขับก็ขับเองแต่ใส่น้ำมันให้คนอื่นขี่อีก ไม่เจริญในอาชีพผม เมื่อไรมันจะได้เจริญกับเพื่อนบ้างอ่ะ
ไปกันอื่นดีกว่าไป ว่าดีว่าเสียเวลาไปกันอื่น
ลองดูดิ
ไปกันดีละ มันสตาร์ทเครื่องแล้ว
ตกลงไปไหมครับ
ไป
ค่าน้ำมัน
ยายแพงนะค่าน้ำมันเนี่ย
อ๋อไม่แพงครับผมคิดราคาปกติครับ คือค่าน้ำมันนี่คุณใส่นะผมคิดราคาปกติคือว่า ผมคิดกิโลละ100ครับ
เหมาเครื่องบินดีกว่ากูว่า จริง จากสุวรรณภูมิ ไปพิษโลก ไปเชียงใหม่ไม่เกิน 3,000 เหมารถไอ้เฮียนี้มึงคิดดู เนี่ยไปสารยาเนี่ยเกือบหมื่นแล้ว ตายดิกู โอ้ ไปเครื่องบินดีกว่ากลัวอะไรเครื่องบินเยอะแยะ
คุณคิดให้ดีก่อนนะครับคิดให้ดีก่อน คุณอยากคิดว่าขี่เครื่องบินแล้วปลอดภัย คุณเห็นข่าวทีวีไหมครับ อินโดนีเซียก็เพิ่งตก ของมาเลเซียแอร์ไลน์เนี่ย 8-9 เดือนแล้วยังหาซากเครื่องบินไม่เจอ เห็นไหมคุณเห็นไหม ผมไปช่วยค้นทั่วหมดแล้วในกระเป๋าหนังสือนักเรียนลูกก็ไม่มี
ยังไปอยู่ได้ไงในกระเป๋าหนังสือนักเรียนลูกมึงเล่า
ไม่รู้เห็นนักข่าวก็สันนิษฐานน่าจะตกในมหาสมุทร
ไอ้พูน กูเดินพรางไว้ กูขี้เกียจไปหามหาสมุทร
ผมรื้อทุกจุดครับในมหาสมุทรไม่พบเจอแต่ยางลบกับดินสอ พาไปให้ผอ.ดูแล้ว ไม้บรรทัดหักผอ.บอกว่าไม่ใช่ปีกเครื่องบิน
ผอ.ไหนอ่ะ
เนี่ยโรงเรียนวัดไร่ขิงนี่ เด็กเยอะเห็นไหมโรงเรียนวัดไร่ขิงอ่ะ ลูกผมเรียนอยู่โรงเรียนวัดไร่ขิงนะคุณรู้ไหมอ่ะ ผมไม่ส่งไปเรียนที่อื่นนะโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนในขวัญน่ะ
อ๋อโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนในขวัญก็พัฒนาดี
ไม่ครูหลับทั้งวัน นี่แหละในขวัญแท้
พูดจาเสียหาย
นะ
ทีนี้อย่าช้าเวลาผู้โดยสารโทรมาให้เร็ว
เร็วได้ไงอะหลงวัด
ทำไมหลง
มาถึงหน้าวัดแล้วผมจะหาไร่ขิงไม่มี เห็นเขาเขียนว่าวัดพัฒนาตัวอย่าง เวียนทั่วหมดเลยผม ตกลงคุณไปนะ
ไปไม่ต้องเสียเวลา
ได้ครับได้ครับ แต่ว่าน้ำมันคุณใส่นะ
ไปเลย
เดี๋ยวครับคุณ การไปรถผมนี่ต้องมีข้อแม้ว่าคุณต้องมัดจำล่วงหน้า นะถ้าไม่มัดจำผมไม่ไปต้องมัดจำล่วงหน้า3 วัน
มัดจำก็ได้
ได้ แล้วคุณไปวันไหน
วันนี้
โอ้วันนี้ไม่ได้ครับต้องไปมะรืนนี่ มันต้องรอ3 วันมัดจำ
คนขับรถครับ ลงมาเตะกับผมดีกว่านะครับ มาต่อยกับผมมาครับ ถ้าผมแพ้รถคันนี้ผมผ่อนให้เลยนะครับ ลงมาเตะกับผมลงมาเลยครับ
ขอโทษครับ พี่ครับผมไม่สามารถลงไปเตะกับพี่ได้ฮะ
ทำไมลงมาเตะกับผมไม่ได้
พอดีก็ทำรูปให้ติดกับรถไว้แล้วครับ ไม่สามารถลงไปไหนได้ไม่สามารถลงไปไหนได้เด็ดขาดครับ คิดดูขนาดเจ็บพุงเยี่ยวยังเยี่ยวใส่รูท่อรถเลยครับ
ไข่ก็พองหมดอยู่ดี
นะตกลงไปนะ
ก็ไม่เป็นการเสียเวลาคุณนี่จะต้องมาบรรทุกผมเดินทาง นะ
ต้องมัดจำนะฮะ ผมไม่เชื่อใจใครเพราะว่าทำไมมัดจำผมไม่ไปอ่ะ ผมโดนแล้ววันก่อนคิดดู
ทำไม
ผมเนี่ยมารับคนที่ ไอ้ที่ ปู่แก้วเนี่ย
รับคนที่ปู่แก้ว
ครับมันบอกว่าไปส่งโลตัส ถามผมว่าเอาเท่าไหร่ไปโลตัสผมว่าขอ200ขาดทุนตั้ง 2,900
ทำไม
ไปโลตัสขอนแก่น ขี่กัน2 วันผม มาถึงโลตัสที่นี่พอจอดมันไม่ลงคิดดูอ่ะ
เห็นไหมถีบไหมมันตกรถ
ถีบได้ไงบ้ามจี้เอวไปร้อน คิดดูอ่ะ
อ๋อจี้เอวไป
ครับร้อนเลย
ปืนเหรอ
ถุงก๋วยเตี๋ยวครับ
มึงกลัวอะไรถุงก๋วยเตี๋ยว
ไม่กลัวได้ไงถ้ามันทำให้แตกแล้วไม่ลวกเอาก้นผมเหรอ อันตรายถึงรังไข่รู้ไหม
ไปเดินทาง
ได้ฮะไม่เป็นการเสียเวลานะเดี๋ยวคุณรอก่อนเดี๋ยวผมไปใส่น้ำมันก่อนนะฮะ เพราะว่าน้ำมันไม่พอนะ ตกลงคุณจะไปเครื่องบินในรถผมครับ
ไปรถมึงอะไร
ดีครับไปเครื่องบินไม่ได้ไปรถผมดีกว่า เครื่องบินตกทีนึงตาย200 กว่าศพ รถมอเตอร์ไซค์รับจ้างไม่เคยมีข่าวนะว่าตกครั้งหนึ่ง ตาย200 กว่าศพไม่มี คว่ำครั้งหนึ่งอย่างดีก็3 ศพ ถ้าใครตาย200 กว่าศพผมให้ศพละล้านฮะ
พอไม่ต้องพูดเลยคุณ ไม่ชอบเลย
เดี๋ยวผมไปใส่น้ำมันก่อนนะฮะ
อย่าช้า นะอย่าช้า
ครับช้าไม่ได้ครับเดี๋ยวมาแป๊บเดียวนะฮะ น้ำมันที่นี่แพงครับใส่ไม่ไหว ลิตรหนึ่งก็หลายตังค์เดี๋ยวผมไปใส่อรัญญประเทศฮะ
โอ้ ไม่ไปเกาะจ้างละเฮีย เฮ้ยขอตังค์500น้อง
ขอใคร
ขอน้อง
มึงเป็นผัวมึงเคยทำงานอะไรมั่งเก็บเงินมั่งวันๆมีแต่เมาบ้าแต่ผู้หญิงมึงเคยทำงานไหมเหี้ยไอ้สัตว์ กูเป็นเมียกูจะตายห่าอยู่แล้วอยู่วันๆไม่เคยได้ดีขึ้นไม่เคยได้เจริญไอ้ผัวเหี้ยไอ้ผัวเลวไปตายโหงได้พ้นๆมึงไม่ต้องมาอยู่กับกูเลยไอ้เปรตไอ้
คนเราสอนมั่งกับเมีย จะด่าก็ด่าได้กับผัวแต่ต้องด่าเวลาไม่มีคน เข้าใจไหมสอนกันได้คุยกันได้ครอบครัวอย่าด่าต่อหน้าคนมันอายเพื่อนของกูไม่เคยนะกูบอกรู้อยู่กัน20 ปีไม่เคยด่าเพื่อนมานั่งเต็มบ้านไม่เคยได้ยินว่าเมียกูด่ากูสอนดีคนเราสอนเมียต้องสอนให้เป็นผู้หญิงเบญจกัลยาณีเป็นสตรีตัวอย่างไม่เคยด่าก็ อ๋อไม่ด่าจริงเว้ย